ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ สู่คู่สู่คนเนาะครับเนาะ ที่เขามารับ ชมช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 26 ครับมกราคม 2564 ครับผมครับ บ่าวเจ๋งคนอุบลก็ถือโอกาสดีๆครับ มาถ่ายว่าวให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ตัวนี้นี่เป็นว่าวสองห้องนะครับ หรือบ้านผมเอิ้นเป็นว่าวธนูครับ ขนาด160เซนติเมตรครับ เดี๋ยวสีสาวลงนะครับ มาครับ ครับ ว่าวธนู160เซนติเมตรครับ ครับ ตัวสีชมพูครับ ขั้นธนู150เซนติเมตร ขนาดใบ12มิลครับ ครับผม เชือกที่ใส่แล่นว่าวตัวนี้นะครับ เบอร์ 2.5 มิลครับผม ครับ เมื่อคืนนี้ก็ปล่อยไว้ทั้งคืนเลยครับแล่นเมื่อคืนนี้เที่ยวแรกนี่แล่นบ่ขึ้นครับ เพราะว่าลมอยู่สูงแห้งครับ เที่ยวแรกแล่น100เมตรเที่ยว2ครับแล่น250เมตรครับ ขึ้นครับ ครับ ครับ ว่าวตัวนี้นี่ก็ปล่อยเสือกไว้ประมาณ370เมตรครับหรือ380เมตรโดยประมาณครับ ปล่อยสูงเลยครับ ลมดีครับสอดแจ้งทั้งวาวทั้งสนูเลยครับ นี่ครับ หางจากดีครับตัวนี้หางจาก เล่นหางงามครับ ครับ ครับ มื้อนี้ก็เตรียมตัวไว้แล้วครับวันที่26ครับ ช่วงดึกๆนะครับประมาณ3 ทุ่มครับลมมาแน่นอนครับผมพี่น้องสายวาวนะครับเนาะ ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมช่องผม ครับ มีคลิปให้มึงดีๆตลอดทั้งปีครับ สำหรับคนที่มักวาวนะครับเนาะ ครับ ลั่นทั้งวาวทั้งธนูเลยครับเมื่อคืนนี้ธนูลมค่อนข้างดีแห้งครับ ครับ ลมนิ่งครับลมเสมอ ครับหายากครับลมแบบนี้ครับผม บางเทื่อลมอาจจะแห้งจริงครับแต่บ่ค่อยนิ่งเป็นลมกระโชกเต็มตัวนี้นี่ลมล่างนี่แทบจะบ่มีเลยครับ แต่ลมบนนี่แห้งแห้งแห้งมากเลยครับ เดี๋ยวมาชมกันครับค่อยๆสาวลงครับเพราะว่าปล่อยเชือกยาวแห้ง <coughs> ครับ โอ้พี่น้องเพิ่นก็ใส่ดูครับอยู่ทุ่ง ครับ มีพี่น้องเพิ่นไลฟ์สดเมื่อกี้เพิ่นบอกว่าสาวจับเข้าในเด้อครับ เดี๋ยวสิเข้ามาเบิ่งในช่อง YouTube เพิ่นว่า <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวสิลองมาครับว่าสิได้บ่ ครับ เพราะว่าลมล่างเบาแฮง ครับ ขึ้นดีครับว่าวตัวนี้ครับ สำหรับว่าวตัวนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลกระแบ่งให้พี่น้องทางอำเภอเดชอุดมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับผมไปเล่นครับ ไปร่วมกันสืบสานอนุรักษ์ไว้เนาะครับเนาะ ครับ ชมครับมาชมครับ ครับ ข้าวสนูนี่น่าจะขาดฝั่งซ้ายครับ เห็นเข้าย่อนๆมาเล็กๆน้อยๆครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าสิแม่นบ่ครับ เดี๋ยวปล่อยวาวลงไปหลุมครับเพราะว่าวาวมันจะเลื่อยหัว นี่ครับ ครับผม นี่ครับ ลั่นทั้งคืนครับ ซื้อบ่ถึกแต่เลขครับพี่น้องครับ นี่ครับ ขาดอีหลีครับ บังหนึ่ง นี่ครับ ขาดสายหนึ่ง ครับ เมื่อคืนลมค่อนข้างแรงครับ ครับ ขาดสายหนึ่งครับพี่น้องแต่ก็บ่มีปัญหาครับ ขาดแบบนี้ ครับ นี่ครับเฮ็ดบ้องฟันเข้าไว้แบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับคือ เข้าสนูนี่เบอร์12นะครับ คัน150เซนติเมตร ตาเรือใบครับผม นี่ครับ พลาสติกสูตรหัวกระสุนครับ ตาเรือใบครับอย่าลืมฟันเข้าไว้นะครับ เมื่อกี้มันขาดเจอดีครับ ครับ หางนี่ยาวครับ อย่าเลียดฮอดพุ่น <laughs> ครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายงานให้มึงนะครับสำหรับว่าวตัวนี้ การมัดการติดนะครับเนาะสภาพโดยรวมกะ เห็นกันเนาะครับ ทั่วไปที่ผมอัพลงเพจเนาะครับเนาะ ครับประมาณนี้ครับ สำหรับตัววาว โอ้หางยาวครับ พี่น้อง ผมครับ ผลข้างก็บกท่านครับ คันสนู ครับผม สัญลักษณ์ผมนะครับ โอเคครับสำหรับใครเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะถ้ามาคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ <coughs> กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นสักหนึ่งกำลังใจนะครับ ให้ผมในการเฮ็ดคลิปนี้ครับ และคลิปต่อๆไปครับ หวังว่าคลิปนี้ จะถูกอกโดนใจพี่น้องนะครับเนาะ ครับ บ่เล็กก็น้อยครับผม เจอกันใหม่ครับมื้อนี้ สวัสดีครับ